สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
สวัสดีครับพี่ปุ้ยครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับแล้วก็พี่ปุ้ยนะที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นั่นเองนะครับผม้วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคย
ใช่แล วโอ้โห วันนี้เรามี 2 รุ่น 2 แบรนด์เนาะ เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูกับรถฮัทแบ็ก 5 ประตู
ครับผม
เราเริ่มเป็น Toyota Yaris เครื่อง 1.5 TRD Sport คันนี้เลย เป็นรถปี
ตัวนี้เป็น TRD ด้วย
2008 ค่ะพี่พัตเตอร์ราคาอยู่ที่
ครับ
249,000 บาท
คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม
Yaris ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม ขอดาวน์เริ่มต้นที่ 5-10%แล้วกัน เพราะว่าเป็นรถปี 08 เนาะ
ครับผม
เป็นรถปี 08 แต่อยู่
แต่ถ้าใครเครดิตดี
ดีมากๆเราก็ช่วยดันยอดจัดให้ได้ก็
ดีมากๆเต็มร้อยเลย
ได้เต็มร้อยได้ 120 ก็ฟรีดาวน์ได้เนาะ
ครับ ใช่แล้ว
ก็ลองดูกัน ลองมาดูเงื่อนไขกัน
เดี๋ยวจะบอกนะครับผมตัวนี้นะครับยาริสเนี่ยปกติแล้วคุณจะเห็นแต่สีเทา สีดำเห็นสองสีสีขาวเนี่ยหายากมากๆเลยยาริสสีขาวและที่สำคัญนะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือผ่านการใช้งานมันแค่เจ้าของแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลย book service กุญแจสำรองนี่มีครบเลยนะครับ
ค่ะ
โตโยต้าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่า maintenance ถูกนะครับการ
มันแนนถูก
ดูแลรักษาง่าย
ดูแลรักษาก็ง่ายเนาะ
โอเคมาดูสภาพกันใกล้ๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับนี่
นี่ เขาแต่งมาไหมคะพี่พัตเตอร์เนาะอันนี้
ใช่ครับเปลี่ยนกระจังหน้ามา
เขาจะแต่งกระจังหน้ามา ก็ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งเนาะสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับล้อแม็ก
ใช่แล้ว
นี่ล้อแม็กดำเงายาง
ก็อันนี้เขาต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แต่งซิ่งไม่ได้โหลดนะที่สำคัญตัวนี้ก็เป็นตัว
ค่ะ
TRD Sportivo ด้วย
อือหือ
นี่เลยด้านนอกเขาก็จะมีชุดแต่งมีสเกิร์ตมีอะไรอย่างนี้มาให้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือ
ก็ครบหมดเลย
ใช่ครับเดิมๆสภาพเดิมๆที่เราซื้อเข้ามาก็จะมาสภาพนี้เลยด้านหลังนะครับก็จะมีคำว่ายาริสแบบนี้เลย TRD Sportivo จะอยู่ทางด้านขวานะครับเป็นโลโก้ของเขา
ใครที่หาอยู่เป็นรถเก๋งซีดาน 5 ประตูเนาะ
ล็อกจากด้านในได้นะตัวเนี้ย
ฮัทแบ็ก อันนี้แสดงว่ามันล็อกข้างใน
มันล็อกจากด้านใน
มันล็อกข้างในไว้พี่พัตเตอร์เปิดให้เมื่อกี้เนาะเราอยากให้เห็นว่าเบาะมันสามารถพับลงได้เก็บของได้เนาะ
เบาะหลังถ้าเป็นตัวนี้จะพับร้อยนะครับไม่ใช่ 60-40 นะอันนี้จะพับลงไปร้อยเลยนะครับก็จะประมาณนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้ราบเหมือน ปีใหม่
เหมือนแจ๊สเหมือนอะไรซะทั่วไปเนาะ
ใช่มัน จะมีแบบขั้นนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น
แต่ก็ถือว่าได้วางของเก็บของได้เยอะนี่อะไหล่แม่แรงทุกอย่างครบ
เนี่ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นรถเก๋ง5ประตูที่สำหรับใครที่มองหารถราคาไม่แรงมากอยากผ่อนสบายๆใช่ค่ะ
มันผ่อนถูก ยาริสมันผ่อนถูกแล้วก็ใครมันใช้งานได้ทุกวันนะครับ
อ่าฮะ
ด้านในของรถคันนี้เดี๋ยวตาให้ดู
นี่
เปิดแอร์นิดนึง
นี่
นะครับ
โหสภาพภายในรถปี 2008 อันนี้ก็จะเป็นเบาะแบบเดิมๆเลยเนาะพี่พัตเตอร์
ให้ดูเบาะก่อนให้ดูเบาะก่อนนี่คือเบาะเดิมนะครับเห็นไหมตัว TRD เนี่ยเขาจะเป็นเบาะตัวพิเศษก็คือจะมีลวดลายมี ลักษณะประมาณนี้เบาะจริงถ้าเป็นยาริสเนี่ยปกติมันจะเป็นเบาะผ้า
อือหือ
นะครับเบาะผ้าแบบอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่เบาะผ้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือโลโก้ยังอยู่ชัด
แต่อันนี้มันเหมือนแบบสปอร์ตเนาะ
หมดเลย ใช่มันจะดูสปอร์ตมากขึ้น
เบาะของเขาแบบดูสปอร์ตนี่ภายใน
ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคันนี้สภาพสมบูรณ์มาก
ก็เรียกได้ว่ารถปี 08 สภาพภายในนี่คือไม่โทรมไม่แบบทุกอย่าง
ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าปกติคือ ไม่มีอะรถปี08ที่แบบสภาพมาอย่างนี้นะครับผมก็
249,000 บาท
เป็น
ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาท
เกียร์ออโต้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
เป็นเกียร์ออโต้แอร์เนี่ยเปิดมาแอร์เย็นไวมาก พวงมาลัยดูพวงมาลัย
เมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลย ไม่ได้หุ้มใหม่สภาพเดิมๆเลขไมล์ไปที่เลขไมล์นิดนึง 150,000
คือแบบเดิมๆเลย ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ไมล์ 150,000 กว่าโล ไมล์ 150,000 กว่าโล
ก็รถปี08ไมล์ 150,000มือเดียวก็ถือว่าโอเคนะถือว่าน้อย นะครับเพราะว่าบางทีรถปี2016นี่ไมล์เกิน
ก็ ไมล์ก็
150,000ไปแล้วนะ
อันนี้ไมล์ 150,000รถบ้านไมล์แท้เนาะก็เรียกได้ว่าใช้น้อยเพราะว่ามันก็ดูภายในคือมันไม่โทรมแล้วทุกอย่าง
อันนี้ไมล์แท้นะ ใช่ เนี่ย ปุ่มเปิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลอกไม่มีอะไรนะ
ใช่ปุ่มของเขาไม่มีรอยถลอกเลย
ถ้าถามจริงๆพี่ปุ้ยคันเนี้ยถ้าจัดแบบจัดเต็มเลย
ก็ จัดเต็มเลยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ผ่อนเท่าไหร่
5,200
ไม่เกินนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสูงเราดันไปงวดสูงสุดนะ
เราดันสูงสุดเลยไม่เกิน 5,200 บาทเต็มที่
ใช่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยาริสเนี่ยมันจะมีพวกช่องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านบนกับด้านล่างเลยเห็นไหม
ถ้า มีแบบ คือบอกได้ว่าช่องเก็บของเขาก็ยังแบบว่าไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักคือใช้งานได้ทุกอย่างครบหมดเลยเนาะ
ปุ่มอะไร แอร์แบ็กซ้ายขวานะครับผมมีครบเลยนะก็
อือฮะ
ใช้งานได้ยาวๆนะครับกับใครที่อยากได้รถ
249,000 บาท
คุ้ม
ผ่อนสบายๆดี
ใครไม่รู้จะออกรถรุ่นอะไรนะแนะนำให้ออกยาริสนะครับพวกยาริสวีออสเนี่ยมันเป็นรถที่ทนนะใครอยากผ่อนถูกๆผ่อนยาวๆแล้วก็ใช้งาน
เนาะ
maintenance ถูกๆเนี่ยค่ายโตโยต้าเนี่ยคือแบบคุณต้องเลือกค่ายนี้เลย
พูดถึงว่าโฉมนี้มันเป็นโฉมแบบตูดมันสั้นๆแต่มันก็น่ารักเนาะ
ใช่
แล้วมันที่สำคัญมันเป็นเครื่อง 1,500 ด้วย
เนี่ยตัวนี้มันยังเป็นเครื่อง
นี่
1,500 อยู่นะใครที่เกียจมันจะมีลูกค้าประเภทที่แบบว่า
ใช่แล้ว
ไม่ชอบเลยอีโคคาร์รู้สึกว่ามันอืด
อือหือ ใช่แล้ว
รู้สึกว่าแบบ ฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมัน
อือหือ
ฉันชินกับการขับรถแบบ 1,500 1,800 2,000 2,500 มานะครับจะให้ไปขับเครื่อง 1,200 3 สูบ ไม่ชอบนะครับอันนี้เลยยาริสคือถ้าเทียบกันเนี่ย 1,200 กับ 1,500 ที่เป็นโฉมเนี่ย มันต่างกันค่อนข้างเยอะพี่ปุ้ยเพราะว่าเราได้ขับมาหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่าถ้าขับต่างจังหวัดขับทางไกลอย่างเงี้ยเครื่อง
ใช่แล้ว
1,500 ยังไงมันก็มันตอบโจทย์ตอบสนองได้ดีกว่าใช่
อัตราการเร่งการเหยียบการออกตัวเนาะมันก็อยู่
แต่ก็จะแลกมาด้วยค่าน้ำมันที่แบบว่าอาจจะสูงกว่านิดนึง
ก็ไม่ได้ต่างกัน
นะครับก็
เยอะมากมาย
ไม่ได้ต่างกันเยอะไม่ได้ต่างกันเยอะ
ใช่แล้ว
ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้โอเค
ฝากเบอร์อีกทีแล้วกัน 083-222-2203 นะคะแล้วก็ของพี่พัตเตอร์ค่ะ
เป็นเบอร์ 062-012-3000 นะครับเบอร์เราก็ติดต่อฝาก
อ่าฮะ
รายชื่อเข้ามานะครับอยากปรึกษาเอกสารอยากให้เรานำรถไปดูถึงหน้าบ้านนะครับก็ปรึกษาได้เลยนะที่สำคัญนะครับไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ